เลยนะครับ LHGEQ นะฮะ โอเคไปที่หน้าถัดไปเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะฟังหน้านี้หน้าเดียวได้เลยนะฮะ LHGEQ เนี่ยนะครับผู้จัดการกองทุนเราเองเนี่ยเราเลือกเป็น feeder fund นะฮะกองต่างประเทศชื่อว่ากอง GMO นะฮะ Quality Investment Fund นะครับกองนี้ก็มีการลงทุนในหุ้นนะฮะที่เน้นเป็นตัว Quality นะเป็นคุณภาพดีนะฮะแล้วก็มีประวัติในการทำกำไรนะแล้วก็มีความมั่นคงต่อเนื่องยาวนานนะครับ ผมก็กองนี้นะฮะผู้จัดการกองทุนของ Master Fund ของเขาใน GMO เนี่ยเขาใช้ทั้งแนว quantitative นะครับแล้วก็ qualitative ในการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตนะฮะก็ใช้ทั้งแบบ ตัวเลขมาช่วยวิเคราะห์ด้วยแล้วก็วิเคราะห์เชิง quality ด้วยนะฮะกองนี้มีความสมดุลด้วยนะครับก็คือมีทั้งหุ้นที่เป็น growth นะฮะแล้วก็รวมถึงผสมผสานกับหุ้นที่เป็นแนว value stock เข้าไปในพอร์ตนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตการลงทุนของกองนี้นะฮะก็ออกแบบมาเนี่ยให้สามารถที่จะทนทานกับพวกตลาดขาลงเนี่ยแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้ดีนะในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นเช่นกันเขาก็จะสามารถที่จะ active fund เขาจะสามารถที่จะ balance พอร์ตเนี่ยพอช่วงที่เป็นตลาดขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะใส่หุ้น growth เข้ามาในปริมาณที่สูงหน่อยนะฮะแต่ช่วงที่มีความเสี่ยงนะ valuation เริ่มตึงตัวนะฮะอย่างช่วงนี้เป็นต้นนะเขาก็จะ balance นะครับคือใส่หุ้น stock value stock เนี่ยเข้าไปในสัดส่วนที่สูงขึ้นมากหน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางการบริหารพอร์ตการลงทุนของผู้จัดการลงทุน GMO Quality Investment Fund นะฮะแล้วก็กองนี้นะครับก็ได้ตัว Morningstar 5 ดาวด้วยอันนี้ก็ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งเลยนะครับแล้วก็คุณภาพของกองแม่ของเรานะฮะชื่อ GMO นะฮะของ G ของ LHGEQ นั่นเองนะฮะ ไปที่หน้าต่อไปเลยครับ
ครับ ก็ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีปรับพอร์ตให้เราตลอดเวลาเลย แล้วก็ ถ้าบอกว่าประวัติการทำกำไรที่แข็งแกร่งเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูย้อนหลังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ครับคุณเชคคือกองนี้นะฮะเป็นแนว Active Fund นะหลายคนอาจจะ ตอนนี้ไปคุ้นเคยกับ Passive Fund เนอะเป็นตามดัชนีตามอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ากอง Active Fund ที่ยังชนะแล้วก็ให้ผลตอบแทนได้ดีเนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะก็อย่างเช่นกอง GMO กองนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ทีนี้กอง Active Fund เนี่ยที่ในเทียบกับตัวบลจ.อื่นๆนะในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะทำ Core Port เนี่ยก็จะใช้ตัว Feeder Fund ที่เป็น Active Fund เนี่ยประมาณนี้นะครับคือกองอย่างตัว T. Rowe Price นะครับหรือว่ากองคู่แข่งอย่างตัว
อืมครับ
Wellington Global Quality นะฮะพอเอากอง
ครับ
Master Fund ของเราเนี่ยมาเทียบเนี่ยกองตรงกลางนะฮะ GMO เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็ความโดดเด่นของเขาเนี่ยอย่างไรบ้างครับก็จะดูว่า
อืมไม่ ก็คือ มาส่งงาน
performance เนี่ยในปี 2023 เนี่ยนะฮะ GMO เนี่ยก็
แล้ว
ได้สูงที่สุดครับอยู่ที่ 29% นะฮะรวมถึง year to date ปี 2024 นี้เองนะฮะ
อืม ครับ
อ๋อก็ส่งสอง
GMO ก็บวก 21.1% นะฮะไอกองที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น T. Rowe หรือ Wellington เนี่ยก็จะทำผลตอบแทนได้น้อยกว่าทั้งคู่นะครับรวมถึง
อืม
maximum drawdown นะในช่วงปี 2022 เนี่ยที่มีความผันผวนสูงเนี่ยนะฮะ
เออ แล้วก็ไอ้ส่วน
GMO เนี่ยก็ติดลบไปแค่ 15.6% เท่านั้นเองนะฮะแต่
ที่ชา
อืม
กองอื่นเนี่ยลบ
ครับ
ที่ชาจดหมาย
ร้อย 5 กับ 29% เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวค่า volatility เนี่ยหรือตัว beta ของเขาเนี่ยมีความค่อนข้างต่ำนะฮะ
ยอดเยอะแล้วนี่ ก็มี3-4อันที่ไม่ตรงอะเขาแก้ให้ยัง
ครับกอง Wellington นี่เป็นกองที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยมากเลยนะครับแต่พอมาเปรียบเทียบกับ GMO แล้วเนี่ยโอ้ ปี 2022 เนี่ยก็ติดลบมากกว่า
ถ้าใครมี core port ที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Wellington หรือ T. Rowe เนี่ยเราไม่พูดถึงบลจในไทยแล้วกันฮะไปดู feeder fund ที่เป็น master fund ของเราเนี่ยถ้าเป็น2อันเนี้ยก็แนะนำลองพิจารณาตัว
ครับ
LSGQ ที่เรามี feeder fund ใน GMO เนี่ยเอามาไว้ในการพิจารณาของท่านดูแล้วกันนะฮะก็อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะเป็น Public Data ที่สามารถดูได้จากที่ไหนก็ได้นะฮะ
อืม ครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
ครับ
ถัดมาเลยฮะ
แล้วถ้าไปดูผลตอบแทนระยะยาวล่ะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ทีนี้นะฮะผลตอบแทนเป็น10ปีย้อนหลังเลยบางคนบอกวิดูแค่1ปี3ปี5ปีอาจจะเพิ่งมาทำได้ดีหรือไม่นะฮะพอไปดู10ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับไอตัว CAGR หรือ Compound Growth Annual Rate นะฮะก็อยู่ที่ 14.2% นะฮะก็ตัว GMO เนี่ยก็ยังชนะกอง Master Fund ยอดฮิตของไทยอย่าง T. Rowe กับ Wellington อยู่ดีนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ผลตอบแทน10ปีเนี่ยบวกถึง 279.8% เลย ก็สูงมากๆเลยนะครับใช่ผลตอบแทนเฉลี่ย 14.2% ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่า Passive Fund นะ S&P 500 Index อะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นกระแสค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัว Return ของตัว Passive S&P เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 10% เท่านั้นเองนะแต่พอมาดู Active Fund เนี่ยที่อาจจะหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบในช่วงนี้นะฮะพอไปดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยเขาก็ยังทำได้ชนะตัว Index อยู่นะรวมถึง Index ยอดฮิตไม่ว่าจะเป็นตัว S&P หรือว่า MSCI World ด้วยนะฮะ
ครับอันนี้จริงเลยครับพอไปได้ยิน feedback ของหลายๆคนนะครับบอกว่าไม่ชอบ Active Fund แบบ Passive Fund ระยะยาวดีกว่าอันนี้ถ้ามาเทียบกับกองทุนนี้แล้วจริงไหมครับ
คือในตัว in generally นะครับโดยปกติอ่ะตัว passive fund เนี่ยจริงนะฮะก็คือมันจะชนะกอง active fund โดยทั่วไป แต่ว่า
ครับ
ในดีก็มีในแย่มีดีในดีมีแย่นะคือกองที่เป็น active fund ที่ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่และชนะตัว index อยู่เนี่ยก็ยังมีอยู่เช่นกันซึ่งทางบลจ. Land & House เราเนี่ยก็ไปคัดเฟ้นเลือกหากองที่มันดีมานะฮะแล้วก็มาเป็น feeder fund ให้กับกอง LSGQ เรานั่นเองนะฮะ
ครับพอมาเห็นข้อมูลในหน้าถัดไปอะครับ MSCI Index อะครับ ตัว Year 10 ปีอะครับผลตอบแทนประมาณ 10%แต่ว่ากอง GMO เนี่ย10 ปีได้ 14%เลยครับก็ถือว่าโดดเด่นกว่ากอง Passive Fund ครับ
ก็อัลฟาต่อปีเนี่ยบวกอยู่ถึง 4% กว่าๆเลยทีเดียวนะฮะรวมถึง maximum drawdown ของเขาเนี่ยก็ทำได้ต่ำด้วยนะเห็นไหมครับว่า
ครับ
maximum drawdown เนี่ยแค่ลบ 5.9 เท่านั้นเองนะฮะแล้วพอไปเทียบกับตัวอันนี้เราเอามาให้ดูนะครับว่า mutual fund ยอดฮิตของไทยเนี่ย นอกจากเวลลิงตันแล้วนะฮะนอกจากตัว อื่นๆแล้วอะไรเราก็จะมีพวก Baillie Gifford นะฮะพวกiShare อะไรต่างๆเนี่ยก็มาเทียบให้ดูหมดเลยกองนี้ก็อยู่ใน tier ต้นๆเลยนะครับก็สมแล้วกับที่เขาได้ตัว Morning Star ระดับ 5 ดาวด้วยนะค่าต่างๆเขาเนี่ยก็ทำได้อยู่ใน tier บนตลอดนะครับ
ครับ ครับแล้วผลตอบแทนที่โดดเด่นแบบเนี้ยครับเขามีกลยุทธ์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตยังไงเหรอครับ
ไปหน้าถัดไปเลย โอเคได้เลยครับเดี๋ยวไปที่หน้า 7 เลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตไปที่หน้า 7 นะครับ โอเคก็ ตัวกลยุทธ์การลงทุนนะฮะที่ทางผู้จัดการกองทุนของ GMO เนี่ย Master Fund ของเราเนี่ยเขาเลือกเนี่ยก็คือเมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปเนี่ยเขาใช้ทั้งแนวqualitative นะครับแล้วก็ quality เนี่ยเข้ามาร่วมเลยนะครับก็คือทั้งเชิงเทคนิคแล้วก็เชิงปัจจัยพื้นฐานมาผสมผสานกันนะทำให้พอร์ตเนี่ยมันมีทั้งด้านคุณภาพด้วยแล้วก็มีทั้งด้านตัวเลขเข้ามาจับด้วยนะก็อันแรกเลยเนี่ยตัว universe ของเขานะฮะการลงทุนเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 หุ้นนะฮะโดยที่ใช้
ครับ
การกรองแรกนะขั้นตอนกรองแรกเลยคือเขาใช้ตัว quantitative นะใช้ตัว quant นะฮะใช้ตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยมาจับมาสกรีนนะฮะก็จะเหลือหุ้นในตัวตะแกรงเนี่ยนะฮะที่ร่อนออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่250ตัวนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็มีการทำ bottom up นะฮะคือทำวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานต่างๆนะครับก็จะตะแกรงเนี่ยก็จะร่อนมาเหลือสัก100ตัวเท่านั้นเองนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการประเมินนะฮะ valuation ว่าโอเคหุ้นตัวนี้เทคนิคดีละพื้นฐานดีละแล้วแพงหรือถูกไปมีเป้าหมายเนี่ยที่จะไปทำกำไรได้ อีกเท่าไหร่นะฮะเขาก็มีการวิเคราะห์ valuation นะฮะเป้าในการซื้อเป้าการขายถึงความคุ้มค่าในการลงทุนแล้วเขาก็ตะแกรงออกมาเนี่ยก็เหลือประมาณสัก40ตัวเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เอามาเข้าตัว committee นะครับตัว portfolio management review เนี่ยเพื่อเอามา คัดกรองกันด้วยตัวพิจารณาการลงทุนของผู้จัดการลงทุนอีกครั้งหนึ่งซึ่งตะแกรงเนี่ยจะเห็นว่า5ขั้นตอนเนี่ยแข็งแกร่งทั้งนั้นนะฮะกว่าจะได้เป็นหุ้นมาสักประมาณ40ตัวในพอร์ตนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะฮะในการลงทุนของ GMO เนี่ย
ครับ
ครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่าเลือกหุ้นอะไรบ้างครับ
ครับผมเดี๋ยวรบกวนไปที่หน้า8ได้เลยนะฮะ โอเคอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับตอนแรกเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าตะแกรงแรกนะครับก็หุ้นเข้ามาเต็มเลยนะฮะพอ โดนตะแกรงเรื่องquantitative ออกมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า อันนี้ตัวอย่างจริงเลยนะทางผู้จัดการกองทุนของ GMO เขาก็ยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ Intel เนี่ยหลุดไปก่อนเลยครับตัวเลขบางอย่างเนี่ยทางสาย quant เนี่ยเขายังไม่แข็งแกร่งนะมีการเปลี่ยนแปลงทางตัวเลขเนี่ยก็
อืม
โดนล่วงออกไปนะฮะจะเห็นว่า
ครับ
Intel เนี่ยก็จะทราบว่าผลตอบแทนไม่ค่อยดีอยู่แล้วในช่วง 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการIntel เนี่ยก็มีตะแกรงที่โดนล่อนออกไปในช่วงตัว fundamental นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัว valuation เนี่ยตัว Hermes เนี่ยก็มี valuation เนี่ยที่ค่อนข้างตึงตัวนะอาจจะแพงไปแล้วนะครับไม่คุ้มค่ากับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นแนววิเคราะห์แบบ PE หรือว่า PBV เองก็ตามนะฮะ เขาก็วิเคราะห์ผสมผสานกันนะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัด Hermes ออกไปนะฮะแล้วก็มีการทำ
อืม
portfolio management review เนี่ยคือใช้ adjustment นะฮะของทางผู้จัดการกองทุน committee มาร่วมกันพิจารณานะฮะท้ายเนี่ยเขาก็ตัด Pepsi ออกไปนะก็สุดท้ายเข้ามาอยู่ในพอร์ตก็จะมีตัว Coca-Cola นะฮะ Visa Microsoft TSMC อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็จะได้พอร์ตหุ้นที่โดนตะแกรงกอง1ถึง4ถึง5ชั้นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างกระบวนการลงทุนของทางผู้จัดการกองทุน GMO ครับ
อ๋อเห็นภาพเลยครับถ้าหุ้นตัวไหนเริ่มแพงเนี่ยก็จะเอาออกนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ค่อนข้างถูกและมี Fundamental ที่ดีก็จะเอาเข้าแล้วตอนนี้หน้าพอร์ตการลงทุนของกอง GMO นี้ มีลงทุนอะไรบ้างเหรอครับ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวขอไปหน้าถัดไปเลยฮะ โอเคอันนี้จะเป็น by sector นะฮะว่าตัว GMO เนี่ยมีการลงทุนเป็น sector ไหนบ้างนะครับก็จะเห็นว่าเขามีการแบ่งสัดส่วนเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือประมาณ 20% เนี่ย นะครับเป็นตัว quality growth นะคือมีคุณภาพดีแล้วก็มีอัตราเติบโตที่สูงนะฮะ แล้วก็อีก 30% ของพอร์ตเนี่ยเขาลงทุนในตัวหุ้นที่เป็นตัว quality value เนี่ยคือกลุ่มที่เป็นหุ้นคุณค่านั่นเองนะฮะและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว core quality นะครับก็จะสัดส่วนตรงนี้นะจะมีความแตกต่างกับพวกตัว S&P 500 Index ที่จะมีความเป็น growth เนี่ยสูงกว่านะตัวพอร์ต S&P เนี่ยมีหุ้น growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเป็น weight ตัว market cap weight นะฮะอยู่ที่ประมาณ5 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ว่าไอตัว GMO เนี่ยนะครับมี quality growth เนี่ยอยู่แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตเนี่ยมันจะมีความผสมผสานความเป็นหุ้น value กับหุ้น growth เนี่ยได้ใกล้เคียง ได้ balance มากกว่าตัวดัชนีอย่าง S&P นะมันก็จะมีความผันผวนสูงกว่าเป็นต้นนะแต่ว่าเวลาตลาดเนี่ยไปได้ดีเนี่ยเขาก็จะขยับสัดส่วนของ
ครับ
growth เนี่ยขึ้นลงได้ตาม qualitative นะที่เขาวิเคราะห์นะครับ ถัดมานะฮะเดี๋ยวเราไปที่หน้า 10 นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นหุ้นตัวอย่างนะครับว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการลงหุ้นแล้วก็เป็นหุ้นฮีโร่ของเขาเนี่ยเด็ดๆเลยที่ทำผลตอบแทนได้ดีๆตัวไหนบ้างนะก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วอย่างเช่นตัว7นางฟ้าอย่างเช่น Microsoft Apple Alphabet นะฮะก็ทำผลตอบแทนได้ดีนะฮะแล้วก็ตัว Healthcare ไม่ว่าจะเป็นตัว United Health นะ Johnson Johnson นะฮะหรือว่าช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการลงทุนในตัว Eli Lilly ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถัดมานะฮะ ช่วงใน 12 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็มีการบริหารพอร์ตแบบ active จริงๆนะฮะจะเห็นเลยว่าช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปที่หน้า 11 นิดนึงนะครับ เขาก็จะมีการนะฮะสลับหุ้นนะฮะคือช่วงที่ valuation ของตัว S&P Index เนี่ยค่อนข้างแพงเนี่ยนะเขาก็มีการสลับ position เนี่ยนะคือหมุนหุ้นไปในกลุ่ม healthcare มากขึ้น จะเห็นว่า new position เนี่ยก็จะมีตัวอย่างตัว Haleon นะครับหรือตัวThermo Fisher เนี่ยหุ้นที่เป็นกลุ่มใน healthcare เนี่ยเข้ามาช่วยลดความผันผวนนะฮะในช่วงที่ตลาดเนี่ยมี valuation ที่ค่อนข้างตึงตัวคือ Index เนี่ยมาอยู่ที่ PE ระดับ 25-27 เท่านะแล้วก็อยู่ในลักษณะของ all time high แบบนี้นะครับเขาก็มีความกังวลในพวกของความเสี่ยงต่างๆนะฮะก็มีการสลับหุ้น growth ออกไป แล้วก็ใส่พวกกลุ่ม healthcare เข้ามาเป็น barbell strategy ในตัวกอง LHGEQ นี้ด้วยเช่นกันนะฮะ โอเคถัดมาได้ครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ลีฟัง GMO แล้วน่าสนใจมาก แต่เนื่องจากว่าเราก็มีการพูดคุยกับ Fund Manager แล้วก็ ดูในเรื่องของกองที่เป็นลักษณะ global quality มาค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ LH เองก็เชื่อว่าน่าจะมีกองในลักษณะที่เป็น global equity หลายกองนะคะ พอจะ อธิบายจุดเด่นของ GMO ให้ฟังนิดนึงเมื่อเทียบกับ global equity กองประเภทอื่น แล้วก็ อยากจะขอทราบในเรื่องของที่มาที่ไปของ GMO นิดนึงว่าเขามีประวัติการทำงานผลงานมายาวนานแค่ไหนแล้วทำไม LH ถึงเลือกเข้ามาที่จะสนับสนุนให้นักลงทุนเข้าเลือกกองนี้เข้ามาลงทุนนะคะ
โอเคครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่า GMO เนี่ยเราผู้จัดการกองทุนของ Land House เรานะครับเราก็เลือกจากตัวผลตอบแทนเป็นหลักเลย แล้วก็ดูตัว Master Fund ที่มีทางบลจอื่นเนี่ยที่เขาออกในประเทศไทยเนี่ยว่าเขาไปเลือกตัวไหนกันมาบ้างนะครับ แล้วก็กองที่เป็นตัว Quality Growth นะครับในหุ้นโลกเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่ launch อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะฮะแล้วก็ไปดูมา ปรากฏว่าเราเห็นตัวความน่าสนใจของ GMO เนี่ยก็คือผลตอบแทนเนี่ยเขาก็ทำได้ดีในยามที่ตลาดปรับตัวขึ้น และเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลาที่ตลาดปรับตัวลงแรงๆเนี่ยปี 2022 เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนักลงทุนไทยก็เจ็บปวดกันเยอะนะครับคือปรับตัวลงไป 20% 30% บ้างนะครับ แต่ตัว GMO เนี่ยเราเข้าไปดูมาเนี่ยว่าตัว maximum drawdown ของเขาเนี่ยก็จะต่ำกว่ากองที่เป็นตัว equity global equity ของกองอื่นๆนะครับที่ launch อยู่ในตัวตลาดของเรานะฮะในบลจอื่นๆเราก็เลยมีความสนใจแล้วก็ผู้จัดการกองทุนแล้วก็มีการเข้าไปนะฮะ call กับทางผู้จัดการกองทุนของทาง GMO นะฮะแล้วก็ได้ทราบถึงตัว philosophy ของเขาว่าการลงทุนเขาเป็นยังไง แล้วก็อินนะฮะในการเลือกหุ้นของเขาว่าเขามีหลักการมอนิเตอร์อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการประเมิน valuation เนี่ยที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับรวมถึงความเป็น active ของเขาเนี่ยเขาก็มีการเลือกในการที่จะสลับนะว่าหุ้นที่เป็น growth ควรจะใส่มาในช่วงเวลาไหน quarter ไหน seasonal ไหน นะฮะหุ้นที่เป็น value ควรจะให้ weight ในช่วงที่เป็น seasonal ไหนเดือนไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็จับ market timing ได้ค่อนข้างแม่นคือกองที่เป็น active fund เนี่ยนะฮะถ้า market timing ทำได้ไม่แม่นเมื่อไหร่นะฮะพลาดแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยจะแพ้ passive fund หรือแพ้ active กองอื่นทันทีนะฮะแต่ว่าจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเราจะพบว่า GMO เนี่ยก็จับ market timing ได้ค่อนข้างดีนะฮะก็อย่างที่ทางผมมีสไลด์ให้ดูนะเมื่อเทียบเป็นกราฟ10 ปีย้อนหลังนะเมื่อกี้ที่ทางพี่ดีบอกนะว่า ผลการดำเนินงานนะในหน้า4นะฮะจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะมากกว่า10 ปีนะครับเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะไม่ได้เลือกแค่กองที่มีอายุสั้นๆนะครับสำหรับตัว global equity นะฮะก็ผลตอบแทนตัว compound growth annual rate นะฮะ 14.2% คือสูงมากชนะทั้ง MSCI World นะแล้วก็ชนะทั้งตัวดัชนี S&P 500 Index ด้วยนะฮะแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงแล้วก็ชนะในหลายๆกองที่เป็นตัว global equity ที่อยู่ในตัวบลจ.อื่นๆในไทยเช่นกันนะฮะ ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือทางบลจ. LH มองว่า ตัวสินค้าที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะคะ ถ้าเรารู้จักกันดีก็จะ T. Rowe Price เราก็จะรู้จักอยู่แล้วนะคะ Wellington หรือว่าอาจจะเป็นJP Morgan Morgan Stanley ต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นผู้จัดการกองทุนที่เรียกว่ามีกองหลากหลายประเภท และหนึ่งในนั้นก็คือเป็นกองที่เป็นลักษณะ global quality นะคะ แล้วก็ทางบลจ. LH ก็เลยอยากจะเฟ้นหา ตัวกองทุนที่มีความแข็งแกร่งจริงๆนะคะ แล้วก็มีความทนทาน ในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงหุ้นขาลงด้วย แล้วก็ได้มาเจอ GMO นะคะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นผลตอบแทน ก็เลยมีความเชื่อมั่นที่จะ มานำเสนอ ตรงนี้ให้กับพวกเรานะคะ ตัวผู้จัดการกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยมีผลงาน 10 ปีย้อนหลังใช่ไหมคะ แล้วก็ถือว่าเป็นกองเดียวที่ขายอยู่ในประเทศไทยไหมคะสำหรับ GMO ค่ะ
ที่ผมเช็คตอนนี้น่าจะกองเดียวนะฮะ
ค่ะ
ครับเป็นบล
แล้วทางบลจ. LH เอามาขายนานหรือยังคะ
ก็น่าจะสักสองปีได้แล้วนะฮะ
2 ปีก็แสดงว่าเอามาขายช่วงที่ตลาดก็ยัง
อาจจะไปโดนช่วง 2022 ไปโดน
มีความไม่แน่นอน 2022 นะคะ ตอนนี้ 2024 นะคะ
ครับ
ผลงานที่เราเทียบดูก็จะเป็นผลงาน ย้อนหลังตั้งแต่ปี 14 ถึง 24 ก็คือ 10 ปีนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าวันที่ 1 ตุลาเนี่ยผลงานของGMO ก็ยังถือว่าโดดเด่นนะคะ แล้วตอนขาลงที่เมื่อกี้ที่บอกว่า ช่วงขาลงก็ลงน้อยกว่า อันนี้คือถ้าเรามาดูผลงานปี 22 นะคะ กองนี้ก็ลงอยู่ 15.6% แล้วก็ ในขณะที่กองที่เทียบเคียงก็ลงเลยในระดับ 25-29% เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นจุดเด่นอันนึงในเรื่องของการเลือกหุ้นที่ค่อนข้างมี ความผันผวนน้อยกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเด่นของกองทุนที่ ทำให้มีความโดดเด่นจากคู่แข่งนะคะ ก็ถ้าดูในเรื่องนี้เนี่ยเราจะให้คำจำกัดความของกลยุทธ์การลงทุนของกองทุนว่าเป็นแนว quality หรือเปล่าคะ เพราะว่าบางคนเขาบอกเป็น quality growth
ใช่ครับคือ
บางคนเขาบอกว่าเป็น value บางคนเขาบอกว่าเป็นสไตล์ mix อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นสไตล์ tech อันนี้เป็นคำจำกัดความของกองนี้เป็นลักษณะไหนคะ
เราจะใช้คำว่า global quality แล้วกันนะเพราะว่ากองนี้มันจะไม่ได้ไปทาง growth จ๋าๆเลยหรือว่า value จ๋าๆเลยเขามีความผสมผสานแล้วก็ weight น้ำหนักนะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยบางช่วง growth เยอะบางช่วง value เยอะนะเพราะฉะนั้นความเป็น quality เนี่ยมันอยู่ตลอดนะครับเราก็เลยเป็นตัว global quality นะครับ เป็นหลัก
อ๋อ เป็นแนว global quality นะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเปรียบเทียบกับกองทุนที่เป็นลักษณะใกล้เคียงกัน ก็อาจจะต้องเปรียบเทียบกับกองแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้ความผสมผสานของ ตัว ประเภท value growth แล้วก็หุ้นที่มีลักษณะในการเป็นพวก defensive อย่างเงี้ยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเขาเน้นหุ้นสไตล์ไหนเป็นหลักนะคะ พอร์ตล่าสุดเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ที่ทางผมเนี่ยได้คุยกับทาง GMO ล่าสุดนะเขาก็มีการปรับพอร์ตนะครับเพราะว่าพอ S&P 500เนี่ยมันขึ้นไปตั้งแต่ all time high เนี่ยก็ตึงตัวละเมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปว่าช่วงเดือนตุลาในปีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยค่า VIX Index เนี่ยก็มักจะขยับตัวสูงขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ยิ่งการเลือกตั้งที่มัน สูสีคู่คี่แบบนี้นะครับมันยิ่งทำให้ VIX เนี่ยมันขึ้นไปได้เยอะขึ้นไปอีกรวมถึงเริ่มมีข่าวสงครามมีอะไรขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็มีการสัมภาษณ์ต่างๆคุณไบเดนอะไรเงี้ยก็มีความ ตลาดก็เริ่มปรับตัวแล้วนะฮะเพราะว่า valuation เมื่อตึงตัวเยอะพอตลาดตกใจเนี่ยมันแรงขายจะเยอะนะฮะผู้จัดการกองทุนเขาเนี่ยก็ยังคิดว่ายังไงก็ต้อง stay invest อยู่นะฮะแต่ว่าเขาก็จะปรับไปในทางของตาม barbell strategy มากขึ้นคือเพิ่มความเป็น defensive มากขึ้นในพอร์ตก็จะเห็นว่าตัวหุ้นหน้าหุ้นที่เราซื้อเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นแนวตัว healthcare sector ซึ่งมันมีความทนทานนะในสภาวะตลาดที่มีความผันผวนสูงนะฮะได้เยอะนะครับ
ค่ะ คือเท่ากับว่าผู้จัดการกองทุนนี่ปรับเปลี่ยนพอร์ต ถ้าดูแล้วค่อนข้างที่จะ active มากๆในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพอร์ตนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันถ้าดู sector healthcare ก็ดูจะสูงมากเลยเหมือนกันนะ ที่ดูแล้วก็ประมาณ
ครับ
25% เมื่อเทียบกับ benchmark แค่ 12%
แล้วเมื่อเทียบกับเพื่อนด้วย
แต่ ไม่ทิ้ง IT นะคะ คือ
ต้องมีไปต้องมีครับ
IT ก็ยังเยอะอยู่ แต่เอาแนว defensive ที่เป็น healthcare ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ อยากจะหาผู้จัดการกองทุนที่ ปรับเปลี่ยนพอร์ตตลอดเวลา ดูแล้วทาง GMO ก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ Fund Manager ที่คุยมาเนี่ยเขา base อยู่ประเทศไหนเป็นหลักคะ เป็นทีม
ผมจำไม่ได้น่าจะอเมริกานะฮะที่คุย
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากมีหุ้นในพอร์ตที่เป็นตัว global equity นะฮะ กองนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่หุ้นในอเมริกาอย่างเดียวคือเขามีความหุ้นยุโรปด้วยนะฮะรวมถึงหุ้นในตัว emerging market นะฮะประเทศอื่นๆด้วยเขาก็มีผสมผสานกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลงทุนในตัวกองนี้เป็น core port เนี่ยคุณได้หมดเลยนะหุ้นอเมริกาสัดส่วนมา
อืม
60-70% ยุโรปอีก 10-20% แล้วก็ EM อีก 10-20% คุณก็สามารถที่จะได้
ค่ะ
core port ที่เป็นแนว quality เข้าไปได้เลยนะฮะแล้วก็อาจจะไปผสมผสานกับตัวตราสารหนี้ในสัดส่วนที่ความเสี่ยงของคุณรับได้ก็จะสามารถที่จะทำ core port เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้แค่2กองก็ build core port ของคุณเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ผมเตรียม satellite port มาแนะนำกันด้วยนะครับอีก2พอร์ตเดี๋ยวในช่วงสุดท้าย
อ๋อใช่เดี๋ยวเราก็จะได้ไปอีก2กองแต่ก่อนจะไปกองที่2เนี่ย คือกองนี้เป็นสไตล์ High Conviction ไหมถ้าเทียบกับคู่แข่งอะค่ะมีถือเขามี range ไหมว่าเขาจะถือประมาณกี่ตัวค่ะและปัจจุบันถือกี่ตัว
ก็ เขาถืออยู่ประมาณสัก 40-50 ตัวนะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยเป็น high conviction เท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว peer หรือว่าหุ้นแนว global quality อื่นๆนะครับซึ่งเขาจะก็อยู่ประมาณนี้ฮะบางกองเนี่ย30 ตัวบางกอง70 ตัวแต่ว่ามันก็วิ่งไปอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้
กลางๆประมาณ40ตัวนะคะแล้วก็หุ้น7นางฟ้าเนี่ยจากดูในพอร์ตเนี่ย ถ้าเทียบกับดัชนีเนี่ยเขาชื่นชอบตัวไหนมากนะคะแล้วก็มีการเพิ่ม weight ลด weight ขายทำกำไรไปเยอะไหมในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
เจ็ดนางฟ้าเนี่ย โดยเฉลี่ยนะเขาจะมีสัดส่วนเนี่ยน้อยกว่า weight ตลาดทั้งหมดนะครับทุกตัวนะครับโดยก็ไม่มี Tesla แน่ๆนะฮะส่วนตัว
Tesla ไม่มี Nvidia มีไหมคะ
Nvidia เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีไปชอบ TSMC เพราะว่าผู้จัดการกองทุนเขามอง valuation ด้วย จากที่คุยกันเนี่ยเขามองว่า
อ๋อค่ะ
Nvidia มันแพงนะครับจริงๆแล้วมันหายไปเนี่ยผมก็เข้าไปถามเขาเอ๊ะทำไมเราคุณไม่ถือ Nvidia แล้วคุณจะ catch up index ได้หรอ ปรากฏว่าเขาทำได้จริงๆนะเพราะว่า Nvidia ช่วงที่เขาไม่มีเนี่ยมันก็ปรับตัวลดลงค่อนข้าง
ปรับตัวลงพอดี
แล้วสิ่งที่เขามีเนี่ย
ค่ะ
TSMC เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ perform ได้ดีนะครับและอย่างหุ้นอื่นๆที่มันเป็นแนวคล้ายๆกันเนี่ยครับแต่ว่า valuation เนี่ยมันอาจจะไม่ตึงตัวเท่า Nvidia ก็สามารถที่จะ perform มาทดแทนในกลุ่มซิลิคอนได้ค่อนข้างดีนะฮะ
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักต่ำกว่าตลาดทั้งหมดนะฮะแต่หุ้นที่เขาชอบจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพวกMicrosoft แล้วก็ Apple นะฮะ
ซึ่งถือเยอะนะคะประมาณถ้าดูสัดส่วน Microsoft ก็ถืออยู่ 6%
ใช่ครับ
Apple ถืออยู่ 5% นะคะแล้วก็ในนี้ก็ยังไม่ก็ไม่เห็นพวก Amazon ที่ติด Top 5 นะคะแต่เป็นกลุ่ม Healthcare ที่แทรกเข้ามา
ครับ
ในกลุ่มที่เป็น Tech ขนาดใหญ่ของโลกค่ะ
United Health ใครอยากถือ
มี
United Health ก็มาซื้อกองนี้ได้นะฮะ
ค่ะ ใครชอบกลุ่ม Healthcare แล้วก็เป็นกองหนึ่งที่ให้น้ำหนักในกลุ่ม Healthcare ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในจังหวะที่ หุ้นโลกก็เริ่มแพงนะคะ หุ้น tech เริ่มแพง แล้วก็แนว Defensive เริ่มมาเนี่ย กองนี้น่าจะจับจังหวะได้ดีพอสมควรนะคะสำหรับการเพิ่มน้ำหนักในกลุ่ม Healthcare ซึ่งเป็นหุ้นแนว Defensive ซึ่ง โดยธรรมชาติของหุ้นแนวนี้ก็จะทำผลงานได้ดีในช่วงที่ตลาดผันผวน แล้วก็ช่วงดอกเบี้ยขาลงนะคะ ก็เป็นหนึ่งกองที่เราให้คำแนะนำในวันนี้นะคะ ฝากไว้สำหรับ LHG EQ กองนี้ไม่แน่ใจว่ามี SSF มี RMF บ้างไหมคะ แล้วก็มีคลาสอะไรบ้างคะ
มีครับผมมี SSF ก็สามารถที่จะไปเลือกลงทุนได้นะครับ RMF ก็มีครับ
มีไหมคะ RMF ก็มีใช่ไหมคะ มีไหม
มีครับมีครับเช็คทางการตลาด
มีหมดนะ
ผม
ก็
มี SSF ของกองนี้ด้วยอันนี้ชัวร์เพราะผมเองก็ซื้อ
ค่ะ เดี๋ยวหลังไมค์มาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลานักลงทุนฟังแล้วเนี่ย บางทีนักลงทุนก็จะถามว่ามี SSF ไหม มี RMF ไหมนะคะ
มีแน่นอนผมซื้อ
แล้วก็ กองนี้ hedging policy ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทมัน แข็งค่ามาอย่างนี้ยัง นโยบายของการ hedge ยังมีอยู่ป่ะคะ
ของเราเป็นตัว partial hedge นะครับคือเรา hedge ตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนในช่วงนั้นๆนะฮะแต่ว่าโดยปกติที่ผ่านมาที่ผมเห็นนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
hedge อยู่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยแข็งอาจจะมีผลบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าลองไปดูผลตอบแทนของ LHGQ ลองนึงเนี่ยก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบเยอะนักนะฮะก็โดนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่พอมันเริ่มตอนนี้เริ่มกลับไปอ่อนค่าเนี่ยก็ สุดท้ายเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็ ค่อยๆกลับเข้าไปสู่จุดสมดุลอยู่ดีนะครับ ก็ตอบคำถามคือ
ค่ะ
hedge อยู่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องกังวลนะ มีการป้องกันความเสี่ยงให้นักลงทุน
ค่ะ
นะครับ
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealth Republic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ